สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับ สำหรับผู้ที่มีภาวะปวดเอ็นข้อเท้า หรือเอ็นรอบเข่านั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่าเราสามารถทำอย่างไรเพื่อให้ภาวะนี้หายได้เร็ว ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำสี่เคล็ดลับ ที่จะทำให้อาการปวดเอ็นข้อเท้า และเอ็นรอบเข่าหายได้เร็วครับ เราไปฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะที่ปวดเส้นเอ็นต่างๆ อย่างเช่นในกลุ่มของข้อเท้าเอ็นรอบข้อเท้าด้านในด้านนอก ทั้งที่เกิดจากอุบัติเหตุ หรือเกิดจากแรงกระแทกสะสม หรือการปวดตรงบริเวณของส้นเท้าเรื้อรัง อาจจะเป็นในกลุ่มของที่เรียกรวมๆว่ารองช้ำ แต่จริงๆแล้วอาจจะเกิดจากตัวที่เรียกว่าเส้นเอ็นตรงยึดตัวจุดเกาะของส้นเท้านั้นเกิดการบาดเจ็บ หรือการเปลี่ยนสภาพ หรือการที่กรอบมากเกินไปนะครับ หรืออย่างที่เจอได้บ่อยในจุดหนึ่งก็คือในผู้สูงอายุอาจจะเป็นในกลุ่มของเอ็นยึดหัวไหล่หรือ rotator cuff เนี่ยมีการปวดตอนกลางคืนตรงหัวไหล่ หรือมีการปวดบริเวณหัวไหล่เมื่อมีการยกขึ้น หรือในกลุ่มของนักกีฬาที่เจอได้ในกลุ่มของเอ็นรอบหัวไหล่ หรือว่าในกลุ่มของเอ็นรอบหัวเข่า ที่เกิดการบาดเจ็บเรื้อรังแล้วทำให้เกิดการปวดเข่าแล้วเดินไม่ได้ หรือมีการบาดเจ็บแป๊บๆเมื่อเวลาเกิดการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งภาวะการบาดเจ็บของเอ็นเนี่ยทำให้สูญเสียคุณภาพชีวิต อาจจะทำให้เกิดการปวด หรือการที่มีการใช้ได้เหมือนไม่ปกติเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งการที่จะป้องกันรักษาในกลุ่มของเอ็นเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจองค์ประกอบก่อน ซึ่งโดยปกติแล้วคำว่า เอ็น นะครับก็เป็นตัวที่เชื่อมกันระหว่างตัวจุดเกาะระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูก ซึ่งทำให้เกิดมีความแข็งแรงและความยืดหยุ่นทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของตัวบริเวณของจุดเกาะต่างๆ และตามข้อต่างๆนะครับ ถ้าเรามองในเชิงองค์ประกอบนะครับ ก็จะมีหลายชั้นตั้งแต่ชั้นบนเนี่ยเป็นเยื่อที่หุ้มในตัวของ เอ็น เนี่ยเขาเรียกว่า peritenon นะครับ พอลงลึกในส่วนองค์ประกอบที่เล็กลงไปเนี่ยก็จะเห็นในตัวของ endotenon ซึ่งจะเป็นในตัวของตัวที่เป็นองค์ประกอบส่วนเล็กลงของในตัวของ เอ็น นะครับ ซึ่งในองค์ประกอบส่วนด้านในของตัว endotenon เนี่ยก็จะมีในกลุ่มของไฟโบบลาสต์ซึ่งเป็นตัวที่ตัวกระตุ้นในตัวของหนึ่งในองค์ประกอบหลักของในตัวของตัว เอ็น นะครับ ถ้าลงลึกในระดับไฟบินที่ระดับ ห้าสิบถึงสองร้อย นาโนเมตรเนี่ย องค์ประกอบหลักที่เรามองในระดับเล็กระดับในตัวของกล้อง อิเล็กตรอนไมโครสโคปเนี่ยก็จะพบว่าองค์ประกอบหลักที่เราพบเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของตัวคอลลาเจนไฟบรินนะครับ แต่ถ้ามองในกล้องจุลทรรศน์เนี่ยในระดับ ยี่สิบห้า ไมโครเมตรของคอลลาเจนไฟเบอร์เนี่ยเราก็จะเห็นตัว นิวคลีไอที่อยู่ตามแทรกของตัวในกลุ่มของตัว เอ็น นะครับ แต่ถ้าเรามองในระดับ หนึ่งร้อย ไมโครเมตรเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของคอลลาเจน type วันที่มีลักษณะเซน strain ที่เป็นลักษณะเป็น longitudinal หรือว่าเป็นลักษณะ section ที่แบบเป็นลักษณะแนวขนานกันนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวบอกได้ว่าองค์ประกอบหลักๆในตัวของ เอ็น เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของคอลลาเจนที่เกิดความยืดหยุ่น ถ้ามีลักษณะของ เอ็น ที่ไม่ขนาดหรือมีการบาดเจ็บหรือมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงไปในกลุ่มของคอลลาเจนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเรื้อรังหรือการไม่หายของตัว เอ็น ตัวนั้นได้นะครับ ซึ่งลักษณะองค์ประกอบของ เอ็น ต่างๆเนี่ยในส่วนใหญ่มันก็จะเกิดได้จากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกที่ทำให้โครงสร้างของคอลลาเจนเรานั้นน่ะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีลักษณะเซลล์ที่เปลี่ยนไปในองค์ประกอบนะครับ ซึ่งองค์ประกอบภายในที่เราเจอได้แล้วในงานวิจัยที่บอกว่ามีผลเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับตัวคอลลาเจนหรือการบาดเจ็บของตัว เอ็น เนี่ยหนึ่งในนั้นคือคนที่มีลักษณะเป็นอ้วนน้ำหนักสูงนะครับสองคือในกลุ่มของเป็นตัวในกลุ่มของเบาหวาน ถ้าในกลุ่มนี้ถ้าเราคุมเรื่องอ้วนกับคุมเรื่องเบาหวานได้ดีเนี่ยการบาดเจ็บหรือว่าองค์ประกอบของเอ็นนั้นก็จะทำให้ดีขึ้นในกลุ่มของที่มีลักษณะที่ น้ำหนักมากเกินหรือในลักษณะของที่มีเบาหวานสูงเกินไปเนี่ยการบาดเจ็บของเอ็นก็จะไม่หายได้นะครับส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็คือในเรื่องของ genetic อย่างเช่นในกลุ่มของอายุที่มากขึ้นการเรียงตัวของเอ็นก็เปลี่ยนไปหรือในลักษณะของเพศนะครับลักษณะของเพศต่างๆเช่นในของผู้ชายเนี่ยหรือในของผู้หญิงเนี่ยก็มีลักษณะการเรียงตัวของเอ็นที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับในตัวของเอ็นเนี่ยเราพบว่าจากการศึกษาพบว่าเป็นลักษณะที่มีความ sensitive หรือว่ามีสัญญาณที่จะมีผลกับเอ็นได้มากสุดเพื่อมีการกระตุ้นซ่อมสร้างต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ย แรง mechanic หรือว่าแรงกระทำเนี่ยมีผลสูงที่ทำให้เกิดการซ่อมสร้างนะครับซึ่งแรงกระทำเนี่ยจะไปกระตุ้นเซลล์ด้านในตัวหนึ่งที่จะชื่อว่า extracellular matrix ต่างๆหรือในกลุ่มของ growth factor หรือตัว receptor ต่างๆนะครับก็คือแรงกระทำ ที่มากระตุ้นต่างๆเนี่ย เมื่อมีการซ่อมสร้างหรือการบาดเจ็บต่างๆเนี่ย ก็จะไปกระตุ้นในตัวของเซลล์พวก growth factor หรือในตัวของตัว receptor ต่างๆเพื่อสารเหล่านี้ มีการส่งสัญญาณไปที่สัญญาณต่างๆในร่างกายหรือในตัวของ biochemical หรือว่าในกลุ่มของสารเคมีในร่างกายเพื่อไปกระตุ้นเซลล์ในการซ่อมสร้างอีกรอบนะครับถ้าอธิบายจากภาพนะครับก็คือ mechanical load มีแรงต่างๆเนี่ยก็จะไปกระตุ้นตรง growth factor ก็จะมี receptor มารับและหรือเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยในบริเวณ extra cellular matrix หรือ อี ซี เอ็ม เนี่ย แล้วตัวในตัวของเซลล์เนี่ยก็จะมี สัญญาณภายในเซลล์เนี่ยจะมีการส่งสัญญาณ transcription ต่างๆไปที่ mechanosensitive gene ต่างๆเช่น อี อาร์ จี วัน เนี่ย แล้วเกิดการตอบสนองสัญญาณเนี่ยทำให้เซลล์ตอบสนองทำให้เกิดการเซลล์มีการ development อ่าก็คือมีการ สร้างหรือว่ามีการคงสภาพของ เอ็น นะครับหรือ tendon homeostasis หรือมีการซ่อมสร้างหรือ tendon repair ต่างๆนะครับก็จะเห็นอย่างองค์ประกอบคร่าวๆว่าแรงกระทำต่างๆเช่นการ immobilize หรือการหยุดเคลื่อนไหว กับการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องเนี่ยก็จะมีผลกับการซ่อมสร้างหรือการป้องกันเส้นเอ็นบาดเจ็บเรื้อรังหรือว่าเพิ่งเกิดได้นะครับ ซึ่งการเข้าใจองค์ประกอบของตัวเอ็นต่างๆ การเข้าใจถึงแรงกระทำที่มีผลกับการซ่อมสร้างต่างๆ และปัจจัยภายในและภายนอกเนี่ยก็จะมีผลกับการซ่อมสร้างหรือการป้องกันการบาดเจ็บของเอ็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับ ดังนั้นเคล็ดลับข้อที่หนึ่งที่จะช่วยซ่อมสร้างและช่วยชะลอไม่ให้เอ็นเราบาดเจ็บเรื้อรังเนี่ยอย่างในข้อแรกก็คือในงานวิจัยพบว่าทั้งเบาหวานและภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยมีผลกับทำให้การเรียงตัวของคอลลาเจนและการบาดเจ็บของเอ็นซ้ำซ้อนเนี่ยดังนั้นการคุมอาหารเช่นอาหารหวานแป้งต่างๆ และคุมน้ำตาล จากการที่เป็นเบาหวานให้ไม่เกินในจุด ที่เป็นค่าปกติเนี่ยก็จะมีผลกับการที่ทำให้เอ็นเราหายเร็วขึ้น หรือแม้กระทั่งภาวะน้ำหนักเกินนะครับในค่า บี เอ็ม ไอ สูงๆเนี่ยถ้าเราคุม บี เอ็ม ไอ ให้ปกติเนี่ย การเรียงตัวของเซลล์ต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาได้คล้ายเดิมเพราะว่าอย่างที่บอกว่านอกจากน้ำหนักเกินเนี่ยมันจะสอดคล้องกับแรงกระทำหรือ mechanic ต่างๆ ซึ่งไปกระตุ้นการซ่อมสร้างของเอ็นทำให้ปกติต่างๆ ถ้าแรงกระทำที่มากเกินไปเนี่ยสัญญาณสารเคมีที่ออกมาก็จะผิดทำให้เกิดการเรียงตัวของการนั้นผิด น้ำหนักเกินอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำซ้อน หรือการฉีกขาดเรื้อรังได้ทำให้เกิดการบาดเจ็บทั้งส้นเท้า ข้อเท้า หรือแม้กระทั่งเข่าเองนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำซ้อนได้ครับเคล็ดลับข้อที่สองนะครับที่ เราลังสังเกตได้ว่าในตัวของเอ็นเราเนี่ยมีผลกับแรง mechanic สูง ดังนั้นในงานวิจัยพบว่าการที่ทำ specific exercise based therapy หรือว่าการใช้แรงกระทำที่เหมาะสมกับในตัวของเอ็นเนี่ยก็จะทำให้เอ็นนั้นเรามีการฟื้นฟูและการที่หายเร็วขึ้นนะครับ จะยกตัวอย่างในกลุ่มของการปวดส้นเท้าเรื้อรัง ก็คือตัวนี้จะเป็นจุดเกาะของเอ็นที่ชื่อว่า plantar fascia หรือในกลุ่มของการปวดเอ็นร้อยหวายเรื้อรังเนี่ยก็เป็นการจุดเกาะของ Achilles tendon เนี่ยเมื่อเกิดการบาดเจ็บหรือว่ามีการเปลี่ยนสภาพของเซลล์ภายในหรือการเรียงตัวของคอลลาเจนที่ผิดเพี้ยนไปเนี่ยก็ทำอาจจะทำให้เกิดปวดส้นเท้าเรื้อรังไม่หาย หรือปวดตัวของเอ็นร้อยหวายไม่หายเนี่ยหลักการที่จะทำให้เกิดการยืดเหยียดได้ดีเนี่ยหรือการลดการบาดเจ็บได้ดีก็คือการฝึก eccentric training นะครับก็เป็นการฝึกเพื่อทำให้เกิดการยืดของในตัวของตัวเอ็นร้อยหวายกับในตัวของ plantar fascia นะครับเมื่อมีการฝึก eccentric training ที่เหมาะสมเนี่ยการเรียงตัวของในตัวเอ็นร้อยหวายหรือว่าในตัวของตัว plantar fascia หรือเอ็นยึดส้นเท้าเนี่ยก็จะดีขึ้น การปวดของบริเวณส้นเท้าก็จะดีขึ้นนะครับ การเรียงตัวก็จะดีขึ้นครับ ซึ่งในกลุ่มของเอ็นต่างๆเนี่ยแต่ละที่การฝึก eccentric training ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเคยคลิปทำไปแล้วในกลุ่มของตัว เอ็นร้อยหวายเนี่ยก็ไปดูฝึกตัวของ eccentric training ได้นะครับ เคล็ดลับข้อที่สามก็คือการลดแรงกระทำให้เพียงพอนะครับ เมื่อมีแรงกระแทกสะสมหรือแรงกระทำสะสมเนี่ยอาจจะทำให้เอ็นตัวนั้นไม่ซ่อมสร้างได้หรือแรง mechanic เนี่ยส่งสัญญาณไปไม่ถูกนะครับ เพราะจากงานวิจัยพบว่าในกลุ่มของ underload หรือว่าการพักให้เพียงพอเนี่ยก็จะกระตุ้นสร้างในตัวของสัญญาณเนี่ยจะไปกระตุ้นสร้างในกลุ่มของจุดเกาะหรือตรงที่เรียกว่า enthesis นะครับของตัวจุดเกาะของเอ็นกับกระดูกเนี่ยก็จะเพิ่มการซ่อมสร้าง ตัวนี้ก็จะเหมาะกับในตัวของเอ็นร้อยหวายกับตัวในกลุ่มของ plantar fascia หรือตัวรองช้ำเนี่ยเมื่อพักให้ถึงเนี่ยโอกาสที่จะทำให้การซ่อมสร้างก็สูงได้นะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างในการพักให้ถึงหรือการป้องกันแรงกระแทกสูงสุด อย่างในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายเอ็นรอบข้อเท้า หรือว่าในกลุ่มของตัวรองช้ำเนี่ยตัวที่ป้องกันแรงสูงสุดอาจจะเป็นตัวของ walker boot นอกบ้าน walker boot ในบ้าน หรือถ้าป้องกันแรงน้อยลงมาเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของนุ่มส้นเท้า หรือว่าในกลุ่มของรองเท้ากันกระแทกรองเท้าโพลีในบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของ เอ็น rotator หรือ เอ็น ยึดหัวไหล่เนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของ arm slab นะครับเพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวตรงจุดเกาะ เพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างนะครับ หลักการข้อที่สี่ก็คือกระตุ้นในตัวของ biochemical นะครับเพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างของตัว เอ็น นะครับในกลุ่มของ เอ็น ร้อยหวายเนี่ยตัวที่มีผลกับการที่ทำให้เกิดการซ่อมสร้าง แล้วก็ทำให้เกิดการหายปวดของตัว เอ็น ร้อยหวายอักเสบเรื้อรังเนี่ยหรือ เอ็น Achilles tendinopathy เนี่ยก็คือเป็นการประคบเย็นหรือว่าเรียกว่า cold compression นะครับซึ่งได้เคยทำคลิปไปแล้วว่าหลักปฏิบัตินั้นเป็นอย่างไรนะครับก็ในตัวของ เอ็น ร้อยหวายเนี่ย ก็แนะนำเป็นตัวของ cold compression ส่วนในรายงานปัจจุบันหรืองานศึกษาปัจจุบันพบว่าการซ่อมสร้างในจุดเกาะของเอ็นต่างๆเนี่ยอย่างเช่นในกลุ่มของเอ็นยึดหัวไหล่ rotator หรือเอ็นยึดข้อเท้า ตัวจุดของรองช้ำตัวส้นเท้า หรือในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายเนี่ยในการใช้ platelet rich plasma หรือการใช้ตัวของเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยก็จะมีงานวิจัยว่าบางส่วนก็จะช่วยในการกระตุ้นสร้างของเซลล์ ในตัวของการเรียงตัวของตัวคอลลาเจนหรือว่าในตัวของเอ็นที่ยึดต่างๆนะครับ ส่วนในกลุ่มของ prolotherapy ก็อยู่ในงานวิจัย แล้วก็มีบางรายงานที่พบว่าช่วยในการซ่อมสร้างของในตัวของเส้นเอ็นนะครับ ส่วนในอนาคตในกลุ่มของสเต็มเซลล์ที่ใช้ในการซ่อมสร้างตอนนี้ก็อยู่ในงานวิจัย และเป็นตัวที่อาจจะมาในอนาคต หรือว่าอยู่ในการศึกษาวิจัยอยู่นะครับ ก็จะขอสรุปนะครับก็คือในกลุ่มของเอ็นเนี่ยจะเป็นลักษณะของที่มีแรงกระทำนั้นมีผลมากกับการซ่อมสร้างนะครับ ซึ่งถ้ามีแรงกระทำที่ผิดเพี้ยนไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเบาไปหรือหนักไปเนี่ยอาจทำให้เกิดการที่เซลล์ไม่ซ่อมสร้างหรือการบาดเจ็บได้นะครับ ซึ่งลักษณะของการซ่อมสร้างเนี่ยเมื่อมีแรงกระทำมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากแรงกระทำเนี่ยเป็นส่งสัญญาณทางเคมีเพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างของในตัวเซลล์ของเอ็นต่างๆนะครับ ซึ่ง สี่ เคล็ดลับก็จะประกอบด้วยปัจจัยภายในคือเรื่องของเบาหวานหรือน้ำหนักตัวเนี่ยก็จะมีผลสูงนะครับ สอง คือการฝึก eccentric training ในกลุ่มของตัว mechanical sensitive นะครับ สาม คือ การลดแรงกระทำให้เหมาะสมจะช่วยการกระตุ้นสร้าง สี่ ก็คือการกระตุ้นสร้างของตัว biochemical ก็คือเป็นการกระตุ้นเพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างเมื่อมีการคุมอาหารที่เหมาะสมน้ำหนักที่เหมาะสม การฝึก eccentric training ที่ถูกต้อง การลดแรงกระทำให้เหมาะสม และการกระตุ้นสร้างให้เหมาะสมโอกาสที่จะทำให้การซ่อมสร้างและการหายบาดเจ็บจากเอ็นก็สูงขึ้นครับ
สำหรับผู้ที่มีภาวะปวดเอ็นข้อเท้า เอ็นรอบเข่า หรือเอ็นส่วนต่างๆนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับ ต้องการซื้ออุปกรณ์ของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้อแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้า หรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อ หรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับ อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ